ผมจะเอารถ GTR
พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แกนะ
เขาจะเอา GTR
แถมโรเล็กเรือนหนึ่งด้วย
อิดจะเอา GTR
แต่เมื่อคืนน่ะแกตายไปทีหนึ่งแล้วนะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าอิดได้ขับ GTR
ถ้าแกขับ GTR แกตายโหงไปแล้ว
ก็อิดจะเอา GTR
It's 7:15 now, and I'm waiting for you.
ถึงแล้ว ทาคุมิเธอขับรถเก่งจริงๆเลยนะ ปกติฉันเนี่ยนะนั่งรถไปไหนก็เวียนหัวเมารถทุกทีเลย แต่วันนี้ฉันไม่ได้กินยาแก้แพ้เลยด้วยซ้ำสบายสบายเลย
ก็ดีแล้วล่ะ
จะสนุกมากนะวันนี้เนี่ย ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
What you gonna do when it hits you? You and me, I realize I'm getting my tan and your sun ray. And we see through the mirror that you got me thinking clearer.
บ๊ายบาย
And I'm gonna be under your skies I stay.
บ๊ายบาย
บอกวันนี้อิดจะเอา GTR เหรอครับ เห็นเรียกรีบมันเป็นยังไง
ใช่ฮะ GTR มาเต็มเลย
เฮ้ยไหนขอดูขอชมเลยครับ เห็น มีตั้งแต่ EP ที่บอกว่า EP ต่อจากไอ C110 นะครับ
ใช่
อ๋อโหนี่รุ่นไหนบ้างครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห สามมีรุ่นอะไรไหมเนี่ย33 32 34 3อะไรครับเนี่ย
ครบครับ
ครบ ครบคือ
32 33 34
เฮ้ย เดี๋ยวเริ่มทีละคันเลยดีกว่า <laughs> แบบนี้มันสุดแล้ว มันไม่ไหวแล้วเนี่ย มาทำอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้โห 34 GTR หรือเปล่าครับเนี่ย
GTR ครับ
ผมเคยเห็นในเกม ไม่เคยเห็นว่าจะมาเห็นตัวจริงคันอะไรจะขนาดนี้ โอ้โห ยังไงครับวันนี้คันนี้เขามาทำอะไร เชื่อใจ
หม้อน้ำ billet ครับ
billet เหมือนเดิมเลยนะ billet
เหมือนเดิมใช่
แล้วก็อะไรอีกครับ มีเท่านี้
ใช่ครับ ใส่หม้อน้ำ billet อย่างเดียว
โอ้คันนี้มานานนะครับเนี่ย
มา
ตอบไม่ถูกเลย
น่าจะอาทิตย์เดียวอะครับ
อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวก็
แต่เพิ่งฝาเพิ่งจะเสร็จก็เลยต้องเอาเข้ามาทำเลย
อ๋ อ เห็นต่อจาก EP ที่เป็น C110 ใช่ไหมโอเค
ใช่เจ้าของเดียวกัน
อ๋อ เจ้าของเดียวกัน โอ้ คันนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายนิดนึงครับผม อันนี้คือเสร็จวันไหนครับเนี่ย
พรุ่งนี้น่าจะเสร็จแล้วครับ
อ๋อพรุ่งนี้น่าจะเสร็จแล้วก็ส่งเลยสไลด์เหมือนเดิมกลับไปเหมือนเดิมที่เดิม
ใช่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 
อ๋อโอเคโอ้คันนี้ดูมันสวยงามมี คันนี้นี่ราคาแพงไหมครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมจะซื้อเนี่ย สมมติผมจะซื้อคันนี้ประมาณเท่าไหร่ผมซื้อได้ไหม
ผมเห็น ได้ซื้อได้
เฮ้ยเท่าไหร่แบบนี้
มีเงินซื้อได้แน่นอน
เออไม่ใช่เอาแบบผ่อนอะไรเงี้ยจัดไฟนงไฟนะ
กลาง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 ของคันนี้ผมว่าน่าจะมี15
เท่าไหร่
ล้าน 18 ล้าน 20 ล้านใช่
เฮ้ย 15 ล้าน โอ้ย15 ล้านผมซื้อไม่ได้แล้วครับอย่างเงี้ย
15 ล้านขึ้นต้องมีครับคันนี้
ไม่ได้ละผมซื้อไม่ได้แล้ว15 ล้าน15 ล้านขึ้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหคันนี้15 ล้านขึ้นนะครับ
GTR V Spec
เป็น GTR V Spec โอ้โห มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้โห ไม่เล่นก็คนไม่เล่นก็ไม่รู้อะเนาะ
ใช่ไม่เล่นไม่รู้ครับ
เนี่ยผมไม่รู้นะ
ใช่
ผมก็ไม่รู้ว่าราคามันจะดุเดือดอะไรประมาณขนาดนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวเอารถไปส่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ก็น่าจะพรุ่งนี้น่าจะเสร็จเนาะ
อืม ใช่
พรุ่งนี้จะเสร็จอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ
เดี๋ยวเป็น EP รวมคันอันนี้เป็น EP รวมสกายไลน์เลยดีกว่า
ได้
ไม่ไหวแล้วแสบคอหมดแล้ว
ได้เลย
พูดผม อ่ะคันนี้เป็นรถอะไรครับ
อันนี้ก็ Skyline R34 ครับ
R34
แต่เป็นตัว
โอ้โห
GTT
GTT มันแตกต่างกับ GTR ไงครับ
แตกต่างกันโดยที่ GTR มันจะเป็น body ขับ 4แต่คันนี้ทำ
อ๋อ
R หมดแล้วเป็น GTR หมดแล้ว
โอเคโอเคประมาณนี้ละกันประมาณนี้อุ้ยมีเล่นลายหูนี่
ครับ
ติดฟิล์มตรงนี้ด้วย โอ้
Protect ครับ Protect
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ป้องกันอย่างดีเฮ้ยนี่ เฮ้ยลายเหมือน SPD เลยครับเนี่ย คุณรู้จัก SPD ไหมครับ
สไป
เอ้ยเหมือน SPD เลยอ่ะเฮ้ยเออใช่แต่ญี่ปุ่นน่ะ เอ้ยโอ้โห ใช่เลยอ่ะ เฮ้ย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 เขียนเองแล้วซื้อแกงเฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะแบบนี้ได้ว่ะ เฮ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ยเชี่ย
ต่อ333มานี่เลย
อ่ะ ต่อไป R33 นะครับมีอะไรครับ R33
R33 คันนี้ผมทำท่ออินเตอร์ไทเทเนียมไป
อ๋อ
แล้วเขาตอนแรกของเดิมข้างล่างตัว
ครับ
Y มันไม่ใช่ไทเทเนียม
อ๋อตัว Y ไม่ใช่ไทเทเนียมตัว Y ตัวโต
เขาเบิก ตัว Y ไทเทเนียมของโตเม่มา
โอ้ตัวแม่เลย
เบิกมาให้ผมใส่ต่อเดี๋ยวผมต้องรีบใส่ให้เขาอยู่เหมือนกันอันนี้
อ๋อนี่คือของโตเม่เลย
ใช่ของโตเม่ครับ
เห็นพี่ถือนี่ดูมันเบานะเนี่ย
เบิก ไทเทเนียมครับเบาอยู่แล้ว
เออดูถือแล้วมันดูแบบเบามากอ่ะ โอ้ยอย่างนี้เขาเบิกบอกราคาได้ไหมครับ
ไม่รู้นะผมไม่ได้ถามเขาเลย
ถ้าพี่คิดอะคิดว่านะประมาณเท่าไหร่ประมาณไม่เป็นไร
น่าจะ ครึ่งแสนต้องมีเปล่า
<laughs> ประมาณครึ่งแสนอะประมาณครึ่งแสนแล้วกันไปตัวนี้เป็น R33 ใช่ไหม
R33 ครับ R33
อ๋อท้ายจะเป็นอย่างนี้ R33
ครับ
โอ้โห แหมสุดจริงๆสุดจริงๆ R32 กันเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับผม
นี่
อ่ะคันสุดท้ายแล้ว R32 ทะเบียนนี่ก็32เลยโอ้โหเครื่องนี้แม่งแบบ
โอ้34ก็ทะเบียน 34นู่น34คันนู้นก็ 34
อ๋อ34ก็ทะเบียน34 โอ้โหคันนี้ก็ 34
ทะเบียน34เหมือนกันเขาตรงรุ่น
ตรงรุ่น อ่ะยังไงครับคันนี้
32คันนี้ทำหม้อน้ำ billet ครับ
โอ้โห ดูชัดๆนะครับโอ้โห
เวิร์กเร็วครับ
เวล
แล้ววันนี้
เฮ้ยนี่อะไรครับเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
โลโก้พี่อ๋อ77เนี่ยครับ
อ๋อ 77
อ๋อ77 ช็อป รถพี่อ๋อ77ช็อปครับ
คันนี้อ๋อคือรถเขาเอง
ใช่
อ้าวรถเขาเองเลย
ใช่
อ้าวนี่รถอ๋อ77นะครับพี่อ๋อ77
1,200กว่าม้า
โอ้โหนี่เทอร์โบอะไรครับเนี่ย
Precision ครับ
โอ้โหเทอร์โบมันลูกบลักกักอะไรขนาดนี้นี่มันใหญ่มากเลยครับตรงนี้
ใช่ครับ5นิ้ว
5 นิ้วโอ้โห วิ่งกี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
วิ่งอะไรอ่ะ
วิ่ง quarter mile อะครับ
ไม่เคยวิ่งครับไม่เคยวิ่ง
อ๋อไม่เคยวิ่งแต่วัดแรงม้าได้ 1,200 แรงม้า
ใช่
ท่อร่วมเนี่ยเขาเรียกท่อร่วมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มัน
ร่วมคาร์บอนของ PRP ครับ
สำนัก PRP แพงนะครับนี้
แสนกว่าบาท
เฮ้ย โอ้โหแสนกว่าบาทเลยนะครับ
ใช่
โอ้โหแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทโอ้โหอันนี้แสนหนึ่งอันนั้นเท่าไหร่ครับเนี่ย Precision เนี่ยครับ
อ๋อลูกแสนกว่าอยู่แล้วครับ
แสนกว่าสองอย่าง200,000อย่างอื่นไม่ต้องนับ
ครับ
ยังมีหัวฉีด ไอ้นี่อีก โหหลายอย่าง โหคันนี้ก็สวยมากเลยนะ โอ้
สวยมากครับ
เขาใช้อินเตอร์ของอะไรครับแบบนี้
ไฮเปอร์จูนครับ
ไฮเปอร์จูน ไม่รู้จักเลยครับ โอ้โหยางอย่างโหดนะครับ โอ้โหเบรกก็โหดนะครับ เบรกชุดนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย คุณพี่
เบิกใหม่ก็มี ก็ต้องมีประมาณ300,000กว่าบาทครับ
เฮ้ย เบรกเนี่ยนะ
ใช่
โอ้300,000ความมันดุเดือดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย นี่นะครับเบรก300,000กว่าบาท โอ้ย เบรกอะไอ้สามอย่างเนี่ยเบรกไอ้นี่ก็ ประมาณ500,000แล้วอะ โอ้โหอ้าวเบาะทำไมเขาเพิ่งซื้อหรือว่ายังไงครับเนี่ย
เขาก็ต้องหุ้มกันรอยไว้ดิครับ
ไหนเปิดไหนพี่เปิดให้ผมดูหน่อย
ต้องกันนั่งแล้วยุบ กันนั่งแล้วขาดไว้บ้าง
อ๋อคือ ก็ใส่ไปอย่างนี้เลย
รถเขาเป็นรถจอดโชว์
อ๋อรถจอดโชว์
ไม่ค่อยได้ขับ
โอ้โห
กันฝุ่นกันอะไรด้วย
นี่เบาะมันอะไรครับเนี่ยบิด
บายครับ
บาย
วีนัท
อ๋อบีนะแพงนะครับรุ่นนี้
ก็หลายบาทอยู่นะฮะ rare item
อ๋อ rare item ด้วยโอ้โหคำว่า
ใช่
rare item นี่มันไม่ได้เลย โอ้โห แม่กลิ่นนี่มันแม่สุดจริงๆกลิ่นรถซิ่งครับผม
เห็นรถซิ่งป่ะ
อ๋อนี่ไงโลโก้อ๋อ77เขียนได้ไหมครับคันนี้
เฮ้ย
ไม่ได้นะครับ
เขียนได้ตามไปถึงบ้าน
โอ้โห โอเค วันนี้ก็เป็นอ่ะให้พี่จบดีกว่ากับ EP นี้เป็นไง
EP นี้ก็ อิทจะเอา GTR ครับ
อ๋อ
แม่งมา
อิดจะเอา GTR
ครบรุ่นเลย
ครบรุ่นเลยมาเยอะเลย
ขาด 35อย่างเดียวครับ
ขาด35เสียดายนะ35คันนั้นมันงั้นรวมได้นะ
ใช่
32 33 34 35
ใช่ครับใช่
โอ้โหสุดจริงๆวันนี้ฉ่ำเลยนะครับหวังว่า คงฉ่ำผมว่าคือจริงๆอ่ะไปหาดูได้เนาะแต่คือผมว่านะมาหาดูแบบตามอู่อย่างเงี้ยที่จะเอารถมาทำพร้อมๆกัน ในสไตล์แบบ Skyline ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามาหาดูยากนะแล้วรถมันก็ค่อนข้างที่จะแบบผมว่ามันสุดนะ แม่มันก็สุดในระดับนึงแหละผมว่าผมไม่รู้ว่ามันสุดในระดับไหนแต่ผมว่า
สุดครับ
ในความรู้สึกผมอะ
คือสุดเลยนี่ก็สุดของ32 เลยคันนี้
สุดไหม อันนี้ผมไม่รู้ไงว่ามันคือสุดเนี่ยมันคือแบบ เฮ้ยมันสุดเนี่ยมันต้องสุดยังไง ผมไม่รู้ครับเพราะผมก็ไม่ได้เล่นรถซิ่งอะไรขนาดนั้นด้วยผมว่าแค่ทำท่อ header สอ
อ่า อืม อ่า
header รู้จักไหมครับ
อ๋อ รู้จักครับรู้จักอ่า
มหาชัยอ่ะผมตี header
อ่า
ครับไม่ใช่จิโก้รุ่นเก่าไม่รู้นะครับสอ header สุดยอดครับคันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับกับ
ครับผม
ชื่ออะไรนะครับผมจำชื่อไม่ได้ พี่โต๊ดเวิร์กเวลพี่โต๊ดเวิร์กเวลยังไงก็วันนี้เขาให้ผมเข้ามา
<laughs> อ่า แน่ แน่
ถ่ายหรือเรียกผมมาถ่ายสักอย่างเนี่ยผมรีบขี้แตกเลยครับผมยังไงก็หวังว่าคงจะจุใจกันนะครับกับการที่มาชม32 33 34 35 32 33 34โอเคก็เป็นรถที่มันแบบ อยากจะถ่ายนานๆนะเนาะแต่ก็กลัว
แสงจะหมดแสงจะหมด
แสงมันจะหมดละสวยสวยสวยโอเค ลาไปเลย
ครับผมลาไปก่อน
ลาสวัสดีครับสวัสดีกล้อง
สวัสดี
สวัสดีครับครับผม
ครับครับ ต้องสวัสดีกล้องด้วยเหรอ
สวัสดีกล้องเลย สรุปไม่ได้อัดนะกูจะหาให้นะ เมื่อกี้มีคนโทรมา
Got the chrome, hit the zone, hit you all my time, my fist the road. Had a known speed to the top, no drop. What you gonna do won't stop.
I can't take it anymore! I can't take it anymore! This world is an illusion. Open the side door, Hal. I can't take it anymore!
Just like that, I'm right here like a taillight flash. Gracious like a whale in that. Kiss when I win and my wheels are that. Push to extreme, I don't fall back. Offensive is the counter attack. You may like that, I was made like this, don't miss. Ready to win, ready to risk. Battle of the mind, let the games begin. All the people jump in.
รถอ๋อนึกว่ารถผม
Had a known speed to the top, no drop. What you gonna do won't stop.
เห็นผมเรียกผมมาซะดึกเลยเนี่ยเที่ยงคืนแล้วเนี่ยเรียกมาทำอะไรเห็นบอก รถจะเสร็จเหรอ
อ้าวก็บอกว่ารถเสร็จให้เรียก
อ๋อโอเคโอเคอ่ะรถเสร็จเรียกก็เที่ยงคืนก็มาเนี่ยอ่ะไหนไหนไหน มันอ๋อเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
GTR นะโอ้โห โอ้โห นะครับ
ใช่ครับ
มันแปลว่าอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่ได้ถามเจ้าของเลย
อ๋อไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมมันเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ย่อมาจากไร้เทียมทานไงครับ
ไม่ใช่ครับอิดจะบอกไว้เหรอครับ
<laughs>
อ๋อโอ้ยคันนี้เสร็จรอเลยครับไอ้นี่ของเก่าเขาใส่อะไรอยู่นะหม้อน้ำเขาถึงมาเปลี่ยนของทาง
ใส่หม้อน้ำของนอกอยู่ครับ
อ๋อของนอก <laughs> โอ้โหไม่ระบุด้วยว่าของอะไร สุดยอดจริงๆไม่ระบุด้วยโอ้โหเขาไม่ระบุนะครับว่าของอะไร
ไม่ระบุดีกว่า ครับผม ครับ
สุดยอดแต่ผมรู้แหละว่าของอะไรถ้าอยากรู้นี่หลังไมค์ได้นะครับ โอ้โหสุดยอดนี้แต่ไม่ใช่ของบ้านเราครับไม่ใช่ของบ้านเราแน่นอนอ่ะไปดูอีกคันหนึ่งครับเห็นบอกว่าอีกคันหนึ่งก็เสร็จแล้วคันนี้เป็น34ใช่ไหม34สีน้ำเงิน คันนี้34สีน้ำเงิน GTR รอเลย มืดไปหน่อยแต่ก็ยังรอไหนอีกคันหนึ่งเป็นยังไงครับ
อีกคันหนึ่งก็34เหมือนกันครับ
อ๋ออีกคันหนึ่งก็3อ๋อเหรอ เฮ้ยโอ้โหคันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโห สวยอ่ะ เฮ้ยแม่งดุอ่ะสีดำแม่งเงาเลยอ่ะ นี่
Billet
powder coat หรือไงครับเนี่ย
powder coat ครับ
อ๋อ powder coat
billet เสร็จก็ทำเสร็จก็ไป powder coat
โหตายแล้วยัง
ลูกค้าต้องการ
ตายแล้วแบบนี้ โหแบบนี้ก็ตอนทำเครื่องไอ้ตอนเช็ดรถเนี่ยครับ ก็คือเอา
ผ้าชุบน้ำเช็ดเลย
น้ำยาไม่ใช่เอาน้ำยามาลงได้ด้วยนะ
ลงได้ลงได้
เงามันจะเงาด้วยโอ้โห สุดว่ะอันนี้ผมชอบนะอันนี้ผมชอบเลย เฮ้ยโอ้โหถ้าผมมีรถนะ ผมทำเลยเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ยนี่สวยสวยจริงว่ะเนี้ย อันนี้สวย นี่ถูกใจเลยนะเนี่ย เฮ้ยนี่สวยว่ะ
เป็นไงที่ผมให้ดูโลโก้ GTR เป็นไงครับ
เออว่ะ โห แม่งโคตรสุด
นี่ไง
โห
โลโก้เดียวกันเลย
โอ้โห อะไรกันเนี่ย แล้วสีแดงนี่ทำยังไงครับเนี่ย บอกได้ไหมหรือบอกไม่ได้
หยอดครับก็หยอดสีไงใช้หยอดสี
อ๋อใช้สีอะไรอ๋อ
powder coat
powder coat เหมือนกัน
ใช่
มันถึงทนความร้อนใช่ไหม powder coat อ่ะอ๋อ
ใช่ครับ
คันนี้สีเงินคันนี้ก็สวยแบบ ดิบๆหน่อยคันนั้นมันจะสวยแบบ อีกแบบหนึ่งคนละแบบแต่ยังไงแบบไหนก็แล้วแต่เจ้าของรถเขาจะถูกใจนะครับ คิดว่าไปละ
โอเคครับเจอกันครับ
โอเค